ทิว ทิวเอ้ย ทิว เป็นอะไรหรือเปล่า ฮะ
ปู่ครับ ปู่ ปู่ ปู่ครับ
เอ็งหนีไปเถอะ คงไม่รอด
ไม่ปู่
รถมันจะระเบิด
ไม่ครับปู่
ไม่
ปู่ต้องไม่เป็นอะไร
เอ็งไม่ต้องห่วงปู่
ปู่
คนทายาทจริงนะพวกมึง โดนขนาดนี้ยังไม่ตาย
ฝีมือพวกเอ็งใช่ไหม
ก็มึงฆ่าลูกกูไง มึงโดนขนาดนี้ยังน้อยไปนะ
ฉันไม่ได้ฆ่าลูกแก
นี่มึงจะตายยังปากแข็งอยู่วะ ดีนะไอ้มันไม่ได้มากับพวกมึง ไม่งั้นนะกูได้ฆ่าล้างโคตรสมใจกูแน่
อย่านะ แกจะทำอะไรหลานฉันนะ จะฆ่าก็ฆ่ากูจะฆ่าหลานกูเลย
แล้วมึงจะทำไม แต่มึงได้ตายสมใจแน่ไอ้วง
อย่าทำอะไรปู่กูเลยอย่า อย่า อย่า
ทิว ไอ้ทิว ไอ้ทิว
ปู่ ผมขอโทษ ที่ ช่วยปู่ไม่ได้ ผม ดูแลมัน ตามที่ สัญญากับปู่เอาไว้ ไม่ได้ โอ้โห
ทิว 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 ทิวหลานปู่ ทิว ไอ้ชาติชั่ว กูไม่ได้ฆ่าลูกมึง แล้วมึงฆ่าหลานกูทำไม
ยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดีแล้ววะ แต่สำหรับแก ฉันจะให้แกตายช้าๆอย่างทรมานไอ้ปู่เสือ อ๋อ หลังจากแกตายแล้ว ฉันจะไปจัดการไอ้มัน
อย่านะ ไอ้จะทำอะไรหลานข้านะอย่า อย่า มัน
รถไล่สมันดงนี่ ใครอยู่ในรถวะ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้หมันคนเดียว กูจะกำจัดพวกไร่สมันดงให้สิ้นซากไปจากดงเย็น
เฮ้ย อัคนี ทำไมนายไม่กลับมาเร็วกว่านี้ ถ้านายอยู่ พี่เจอคงไม่ตาย
อะไรนะครับ คุณมาเจอตาย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ไอ้พวกไล่สมันดงสิ มันฆ่าพี่เจิดที่ห้วยแสงจันทร์
พวกไล่สมันดงเนี่ยนะเป็นคนฆ่า แล้วใครอ่ะ ใครเป็นคนลงมือ
ก็จะใครที่ไหนล่ะก็ไอ้ปู่เสือนั่นแหละ มันคงแค้นที่ลูกน้องพ่อไปทำร้ายนางหมัน มันก็เลยฆ่าพี่เจิดเพื่อแก้แค้นแทนหลานมัน
ศพของคุณบรรเจิดอยู่ที่ไหนครับ
พ่อเก็บศพพี่เจิดไว้ที่วัด ไม่ยอมให้เผาหรือให้ทำอะไรทั้งสิ้น จนกว่าไอ้พวกไร่สมันดงมันจะชดใช้ในสิ่งที่มันทำ
บานเช่น ลูกไปบอกที่วัดนะ ว่าเตรียมพิธีเผาศพบรรเจิดได้แล้ว
ทำไมล่ะคะพ่อ พ่อเพิ่งบอกให้เก็บศพพี่เจิดไว้อยู่เลยทำไมอยู่เฉยพ่อจะสั่งให้เผา
ทำตามที่พ่อสั่งเถอะลูก นะ บรรเจิดจะได้ตายตาหลับสักที
ค่ะพ่อ
เรียบร้อยไหม
ครับนาย
ดีมากอัคนี สมแล้วที่ฉันให้แกทำงานใหญ่ ไว้ฉันจะตบรางวัลให้พวกแกทุกคนเลย <laughs>
นายครับ นายแน่ใจเหรอครับ ว่าพวกไล่สมันดงเนี่ยเป็นคนฆ่าคุณบรรเจิด นายแน่ใจได้ยังไง อาจจะเป็นฝีมือคนอื่นก็ได้นะ
เฮ้ย พูดจาอย่างเงี้ย มึงจะหาว่านายใส่ร้ายพวกไล่สมันดงเหรอ
ผมไม่ได้หาว่านายใส่ร้ายใครนะครับ แต่คุณบรรเจิดตายทั้งคน ฉันก็แค่อยากจะหาไอ้ฆาตกรตัวจริงมาลงโทษ
ฆาตกรตัวจริงอะ ก็ไอ้พวกไล่สมันดงไงฆาตกรตัวจริงอะ
แล้วใครเห็นบ้างล่ะ มีใครเห็นไหม ว่าพวกไล่สมันดงฆ่าคุณบรรเจิดอะ หรือว่านายเป็นคนเห็นฮะไอ้วง
คณีมึง
กูไม่อยากฟังแล้ว เพราะกูเปิดฉากล้างแค้นแทนลูกชายกูไปละ
ล้างแค้นเหรอครับ
ใช่ <laughs> วิญญาณของไอ้สันไม่ใช่ผีไร้ญาติอีกต่อไปแล้ว
สัน ใครครับนาย ผมไม่เห็นเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
สัน ก็พ่อไอ้หมันไง แกไม่รู้จัก
ไอ้วง มันจะไปรู้จักได้ยังไงวะ ไอ้สันมันตายโหงไปตั้งนานแล้ว แล้วตอนนี้วิญญาณมันคงขอบใจฉันนะที่ฉันส่งพ่อมันกับไอ้ทิวไปอยู่เป็นเพื่อนมันในนรก <laughs>
ไอ้ชั่ว มันฆ่าปู่เสือกับนายทิวไปแล้วเหรอเนี่ย โถ่ย ทำไมฉันไม่กลับมาให้เร็วกว่านี้เนี่ย แสดงว่าคนที่ฆ่าคิม ก็ต้องเป็นพวกมันนะสิ รอให้ฉันมีหลักฐานให้ครบก่อนเถอะ ฉันจะลากคอพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย มันไม่มีปู่เสือกับนายทิวแล้ว ชีวิตของมันจะอยู่ยังไง